ก๊อกซิงค์เดี่ยวแบบติดตั้งกับเคาน์เตอร์จาก MOYA รุ่น 7119 โดดเด่นด้วยดีไซน์หัวก๊อกสามารถดึงยืดและหมุนรอบทิศทางได้ ช่วยให้ใช้งานสะดวกมากยิ่งขึ้น ปรับสายน้ำได้2ระบบทั้งแบบฝอยและปกติให้สายน้ำที่นุ่มนวลไม่กระจาย เพียงหมุนปากก๊อกเพื่อปรับระบบการใช้สายน้ำให้เหมาะสมกับการใช้งาน ควบคุมการเปิดปิดน้ำได้สะดวกด้วยลักษณะมือจับแบบก้านปัดที่มาพร้อมเซรามิกวาล์วภายในที่ช่วยลดปัญหาการรั่วซึมได้ดี อีกทั้งวัสดุยังผลิตจากสเตนเลสเกรด 304 ที่มีความแข็งแรงและเงางามเพื่อให้คุณมั่นใจในการใช้งานที่ยาวนาน